ครับผม ดอกไม่มา ครับ
Mini heart นะคะช่วงนี้นะคะขอให้สื่อมวลชนนะคะได้เก็บภาพนะคะไปเจ็ดนะคะและอีกหลายๆช่องด้วยกันนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ทรงเกียรติทุก
โดยพี่น้องประชาชนที่อยู่ในห้องก็จะยกป้ายแข่งขันกันด้วยราคา นะครับด้วยความเสมอภาค
ดิฉันในนามข้าราชการ พนักงานราชการ และลูกจ้างรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 34,404,500 บาทถ้วน
เลขทะเบียนรถที่นำมาประมูลทั้งหมด 301 หมายเลข นะครับ และรายได้ทั้งหมดก็นำเข้ากองทุนและก็บริหารจัดการโดยคณะกรรม
7ใช่ไหมครับ ก็ หลายปีเราจะมีสักครั้งหนึ่งนะครับ
วิทยุโทรทัศน์ เว็บไซต์ แอปพลิเคชัน เฟซบุ๊ก
ไปมากยิ่งขึ้นนะคะขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งค่ะ
ทั้งภาคปฏิบัติและก็ภาคทฤษฎีที่ถูกต้องมาด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ท่านให้ความสำคัญกับโรงเรียน เคยไปที่
เรืองนั่นเองเป็นหมวดที่สวยมากๆเลยนะคะไก่จิกนะคะจิกเงินจิกทองเอวมาหาดิฉันที่เหมือนจะหยิบปืนมายิงดิฉันแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะจับค่ะ
อืม
ทันไหมคะ
ข้างหน้า
พี่
ความหมายไว้ว่าเกียรติยศก้าวหน้าการค้าเจริญรุ่งเรืองสิริมงคลสูงสุดนะคะ เลขอาจจะมีซ้ำกัน
แค่นิดเดียวเลยแต่ชาวปทุมบอกไม่ใช้ป้ายกรุงเทพขอใช้ป้ายจังหวัดเราเอง